แล้วที่นี่ไอ้อันนั้นเรียกกะพ้อป่ะ
ใช่ครับ
เอาไว้ทำอะไรกันไหมแถวนี้
ต้นโพ
ขนม
ต้ม
ขนม
อ๋อ
ทำขนม
ต้ม
ทำขนมต้ม
ต้มครับเดือน10ทีนึงก็ทำ
เดือน10ทำไมทำเดือน10พี่
ใช่
ชิงเป็ดนะ
อ๋อ
ก็เดือน 10 ไอ้นั้นนะครับคนไทยทำบุญ
อ๋อ เฮ้ยจะบอกว่า กะพ้อเนี่ยคือมันเป็น เดี๋ยวเอากรรไกรมาด้วยจะตัดให้ดู มัน
เนี่ยกะพ้อนะคล้ายๆคล้ายๆโดนตัดตรงขอบใบมันจะสวยๆเห็นไหมเนี่ยกะพ้อ
ก็คือปาล์มชนิดหนึ่งมันคือ licuala spinosa ไม่มียอดอ่อนๆเตี้ยๆเลย
แหม ทำไมดูอุปกรณ์ครบจังครับ
อ๋อเห็นไหมครับเดินป่าง่ายๆรองเท้าแตะขาสั้นก็ได้
<laughs>
Licuala คือมันเป็นชื่อสกุลกลุ่มปาล์มกะพ้อเนี่ยนะส่วน spinosa มาจาก spine คือมึงดูหนังมันมึงดูหนามมันดิ
หนาม มาจากสไปค์เนี่ยเหรอ
แล้วเดี๋ยวที่จะให้ดูคืออันนี้
โอ้ย
นี่คือใบอ่อนที่ยังไม่แก่นะ วิธีที่เขาจะเอามาทำ ข้าวต้มลูกโยน แล้วตัดใบอ่อนที่ยังไม่แก่อย่างเงี้ย แล้วมาขี้ออก
ใบเล็ก
มันเล็กไปหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรพอเห็นอยู่เห็นไหมคราวนี้มันจะเป็นแถบแบบ เหมือนเป็นแถบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วเขาก็จะเอา ข้าวเหนียวมาใส่มากรอกใส่นี่ตัดออก คาบวิชากพอ.กับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์
เนี่ย
เราก็จะเอาข้าวเหนียวใส่เข้าไปนะ
นี่ก็
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเห็นไหมจับเป็นสามเหลี่ยมแล้วเขาก็จะพับไปพับมาเงี้ย พับพับพับ พับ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  พับพับพับ แล้วพอสุดท้ายเก็บไปไงดีวะ สอดไปอย่างนี้เห็นนี่แหลมๆเนี่ยสอดฟืบ เก็บปลายอยู่แล้วเกิดหางแหลมหางยาวๆเกิดอะไรขึ้น ข้าวต้มลูกโยนนะครับก็โยนฟิว
โอ้โหนี่คือตั้งใจให้กินมากๆของแบบนี้
เอาประเพณีชิงเปรตใช่ไหม
เนี่ยอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยตัด
อ่ะ ระวังมือ
ทำอะไรกายทำอะไร
เอา
กายไม่เป็น
ต้องหัดก่อน
เริ่มจากการกินก่อน
โอ้ยนี่เด็กกรุงเทพยังทำเป็นเลยเด็กเกาะพระทองทำไม่เป็นได้ไง